มากันหรือยังคะ FC วันนี้ไลฟ์สดตัวเลขเข้ามาแล้วนะคะ คลินิกตัวเลขเข้ามาแล้ว member มีใครเข้ามาแล้วหรือยัง วันนี้เราจะมาพูดตัวเลขเรื่องตัวเลขการเงินค่ะ เป็นเลขเงินทั้งหมดเลย หลายคนก็ในช่วงนี้วิกฤตเนาะเศรษฐกิจของโควิดก็ทำให้คนต้องวุ่นวายเรื่องเงินกันพอสมควร ก็เลยอยากจะมาบอกกันในเรื่องของตัวเลขของเลขการเงิน ถ้าใครอยากรู้ว่ามีเลขเงินอยู่ในเบอร์ตัวเองไหมหรือสิ่งรอบตัวของตัวเองมีเลขเงินอยู่ในตัวไหมก็รีบเข้ามาค่ะนะคะ สมาชิกใครวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ จะไลฟ์สดปล่อยเคล็ดลับทั้งหมดที่มีนะคะ เท่าที่จะรู้ได้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีเลขเงินอะไรบ้าง เลขเสียเลขเงินอะไรบ้าง วันนี้เตรียมปากกาปากกา นะคะ กระดาษปากกาเตรียมจดไว้เลยนะคะ FC ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ คอย เก็บเล็กเก็บน้อยนะคะ เกร็ดที่แอลให้ไปนะคะ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เรื่องเงินก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับหลายคนเนาะ สวัสดีค่ะ FC ที่เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ เนื่องจากภารกิจเยอะนิดนึง ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องเลขเงินของคนหลาย ๆ คนที่ตอนนี้อาจจะประสบปัญหาอยู่นะคะ ก็ เข้ามาเพื่อศึกษาตัวเลขเงินเพื่อจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ วันนี้เอาจะให้เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเนื่องจากภารกิจเยอะมาก ตอนนี้งานยุ่งมากติดพันตัวมากเลยจริง ๆ และอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ member ใน Clubhouse ก็ 200 กว่าคนแล้วตอนนี้ก็เริ่มแบบ นะขอเข้ามาหลังไมค์มั่งอะไรมั่งอยากให้เปิดเยอะๆนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ใน Clubhouse 4 ทุ่มวันอาทิตย์นะคะเนี่ยหลังจากปิด ไลฟ์สดนี้แล้ว4 ทุ่มเจอกันที่ห้อง Clubhouse นะคะ ห้องดูดวงนะคะแอลจะเปิดห้องดูดวงนะคะ ดูทุกวันอาทิตย์4 ทุ่ม นะคะ เดี๋ยวอาจจะเปิดเพิ่มค่ะ เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะเป็นอังคารหรือพุธสักวันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีวันศุกร์ให้อีกวันหนึ่งนะคะ เพื่อให้ member หรือสมาชิกตัวเลขนะคะ FC ของแอลได้เข้าไปดู ไปคุยกันในห้องนั้นได้เลยนะคะ สดๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่งดูกันอย่างนี้อีกละคุยกันในสดๆเลยถามกันสดๆเลยอยากรู้เรื่องอะไรเข้ามาถามเข้ามาฟังนะคะแอลจะแชร์ความรู้ในเรื่องของตัวเลขไว้ให้ในนั้นนะคะ ใครมี iPhone ค่ะเตรียมตัวนะคะ โหลด Clubhouse ไว้เลยนะคะ เป็น member ในนั้นแล้วเราเข้ามาติดตามกันนะคะ สมาชิกที่ ดูของแอลมานานแล้วนะคะ ก็ตอนนี้แอลไลฟ์สดแล้วก็แจ้งเกี่ยวกับตัวเลขดีๆ เลขมงคลไปให้เยอะละนะคะ เก็บความรู้อันนี้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ กับผู้คนนะคะ หรือคนรอบตัวของคุณก็ได้ให้เกิดประโยชน์ เปลี่ยนตัวเลขดีๆนะคะ เป็นพลังงานที่ดีในชีวิต เก็บไว้เพื่อเปลี่ยนสิ่งที่ เราอยู่ให้มันดีขึ้นมากกว่าคนอื่น ชนะคนอื่นแล้วก็ได้เปรียบนะคะ ในการที่เรามีสิ่งดีๆ ในรอบตัวเหมือนกับการจัดฮวงจุ้ยนะคะ หลายคนคงรู้ว่าการจัดฮวงจุ้ยที่ดีมีผลนะคะ เจ้าสัวใหญ่ ๆนะคะ หรือคนที่มีธุรกิจใหญ่ ๆ ลองสังเกตดูนะคะ ไม่ว่าจะบ้านหรือที่ทำงาน หรือทุกอย่างในรอบตัวเขาเขาจัดฮวงจุ้ยหมดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นความได้เปรียบจริง ๆนะคะ วันนี้นะคะจะมาบอกเรื่องของตัวเลขที่เป็นเลขที่ เกี่ยวกับเรื่องเลขเงิน อันดับแรกเลยนะคะ FC เตรียมกระดาษปากกาไว้เลยนะคะ จดไว้นะคะ เลขเนี่ยถ้าเราอยากจะมีเลขเงินที่ดีนะคะ อันดับแรกคือต้องหนีเลขเสียก่อนนะคะอ๋อลืมกล่าวสวัสดีก่อนนะคะ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ FC ตัวเลข วันนี้เราจะมาเริ่มกันด้วยเลขเงินนะคะ จะบอกให้ว่าอันไหนเป็นเลขที่ควรจะหลีกเลี่ยงและเลขไหนที่ควรจะใช้นะคะ ตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ที่เป็นเลขเงินเนี่ยที่จะทำให้เราเสียเงินได้ง่ายก็คือ จดไว้นะคะ มีกระดาษปากกาจดนะคะ01ค่ะ ตัวเลขแรกคือเลข01นะคะ เลขนี้ถ้าคุณมีใช้อยู่ในรอบตัวคุณเนี่ย คุณจะถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกทรยศได้นะคะ นั่นหมายความว่าเงินคุณได้มาเท่าไหร่คุณจะโดนคนก็เอาไปหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของเวรกรรมอีกนิดนึงเนาะ อาจจะบอกให้ว่าใครที่เคยทำเวรกรรมไปเอาเงินเอาทองใครเข้ามาเดี๋ยวชาติปางไหนก็ไม่รู้ ชาตินี้คุณได้ใช้เขาแน่ๆค่ะ เพราะว่าคุณมีเลข01ถูกโกงถูกหักหลังแน่นอนนะคะ ส่วนอันต่อไปนะคะ เลข02ค่ะ02เนี่ยเป็นเลขที่จะเก็บเงินไม่ได้นะคะ เหตุผลเพราะอะไรคะคุณจะเสียใจกับเรื่องเงินค่ะ เหมือนจะได้ หรือได้เงินมาแล้ว คุณก็ต้องมีแลกอะไรด้วยการเสียใจไป โดยที่เงินที่คุณได้ไม่ได้มีประโยชน์กับตัวคุณเลย คุณจะรู้สึกเสียใจกับเงินที่ได้มานะคะ หรือเหมือนจะได้แล้วก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น 02 มีอยู่คุณอาจจะต้องมีการเสียใจเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ 06 นะคะ FC ดูนะคะ06 06เนี่ยมันเลขเงินรั่ว เมื่อไหร่ที่มีคุณ06เมื่อไหร่เนี่ยคุณจะใช้เงินได้แบบชนิดที่ว่า รั่วไหลได้ดีเลยจนถึงกระทั่งเงินช็อตเลยทีเดียวต้องระวังนะคะ06นี่เป็นเลขที่ เขาเรียกว่ากระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะคะ ต้องระวังไว้ด้วยอย่าให้มีในเบอร์หรืออย่าให้มีตัวเลขแบบนี้อยู่ในชีวิตคุณนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเลขเงินนะคะ ที่คุณคิดว่าอันเนี้ยคุณจะต้องมีเพื่อจะได้มีเงินมีทองนะคะ FC จดไว้นะคะ เลขเงินก็จะมี ศูนย์ไม่ใช่เลขเงินจะขึ้นด้วย2 26 เลข26เนี่ยจะข้อดีอย่างหนึ่งคือคุณจะมีคนเป็นคนที่มีวาจาเป็นทรัพย์นะคะ เวลาพูดหรือโน้มน้าวคนหรือว่า เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คุณสามารถพูดให้คนแล้วดึงดูดเงินได้นะคะ ก็จะเป็นเลขที่มีวาจาเป็นทรัพย์นะคะ คนก็จะมาปรึกษามาคุยกับคุณเยอะ คุณก็จะได้ บอกเขาแล้วเสร็จแล้วสิ่งที่ตามมาคือ คุณจะได้เงินจากการบอกเล่าบอกกล่าวด้วยทีเดียว ค่ะ ต่อไปนะคะ เลข28เลข28เนี่ยจะเป็นเลขเงินชนิดที่ว่าคุณวันๆคุณคิดแต่เรื่องเงินค่ะ คิดแต่เรื่องหาเงิน คิดแต่เรื่องจะต้องทำยังไงให้มีเงิน แล้วมันก็จะมีเงินเยอะเข้ามาหาคุณด้วยเช่นกัน นะคะ ต่อไปค่ะเลข29 29เป็นเลขที่ ทำให้คุณเวลาต้องการที่จะมีรายได้เนี่ย เลข29อยู่ในตัวคุณจะเป็นคนที่มีรายได้ดีค่ะ อันนี้ต้องแชร์นิดนึง คนที่มีเลข29เนี่ยจะมีเสน่ห์และมีรายได้ได้ดี อยู่ๆก็มีรายได้เข้ามาอย่างฟุกๆ เช่นถูกหวยนะคะ มีน้องบางคนที่เริ่มใช้เลข29 เป็น FC คนหนึ่งเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บใช้เลข29เข้าไปถูกหวยงวดแรกเลยจ้ายังไม่ทันอาทิตย์เลยอันนี้เร็วที่สุดเลยนะคะเท่าที่เคยมีมาก็ต้องบอกว่าขอให้น้องโชคดีนะคะที่ได้เลขดีๆไปเก็บไว้ในตัว29นี้เป็นเลขเงินที่หารายได้ได้ดีมีเสน่ห์มีเงินเฉลียวนะคะ ต่อไปค่ะเลขเงินเลขอีกตัวหนึ่งก็คือเลข36ใครมี36อยู่ในเบอร์นะคะคุณจะโชคดีมากเลยนะคะเพราะว่าเลข36เนี่ยมันจะทำให้คุณหาเงินหาทองได้คล่องมากเพราะคุณมีเสน่ห์ที่แรงหาเงินได้ชนิดที่ว่าไม่ต้องง้อใครลูกค้าก็ไม่ต้องง้อลูกค้าวิ่งก็มาหาเองเลยง้อคุณด้วยแถมอยากจะโอนเงินให้คุณเลยทีเดียวนะคะ36เป็นเลขเงินที่ดีค่ะหา ค้าขายคล่องตัวต้องบอกอย่างนี้ลูกค้าง้อเราอ่ะสบายเลยไหมฮะได้เงินสบายๆนะคะต่อไปเลข46ค่ะ46เนี่ยเป็นเลขเสน่ห์นะคะแล้วก็มีเงินทองเข้ามาได้ง่ายๆคืออันนี้ต้องบอกว่าการที่มีคุณมี46อยู่ในร่างกายเนี่ยคุณจะดึงดูดเงินแบบชนิดที่ว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแค่มี46อยู่เนี่ยก็ดึงดูดคนเข้ามาหาคุณดึงดูดเงินเข้ามาหาคุณเพราะฉะนั้นคนที่ทำมี46เนี่ย คุณจะทำธุรกิจทำการค้าอะไรเนี่ยโอ้โห แทบไม่ต้องทำอะไรเลยมันดึงดูดเข้ามาหาคุณเองเลยโดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะคะต้องบอกอย่างนั้นเลยทีเดียวต่อไปค่ะ จดทันไหมคะ FC ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายคือเลข5665ค่ะ เลขนี้เนี่ยมันเป็นพลังงานในการดึงดูดเงินมันเป็นเลขที่เกี่ยวกับการเป็นของเรื่องของพลังงานค่ะถ้าคุณมี5665เนี่ยพลังงานมันดึงดูดเงินเข้ามาเองอันนี้เนี่ยต้องบอกได้อย่างว่ามันเป็นเรื่องเลขที่สามารถให้เงินคุณได้แบบลงตัวเลยทีเดียว มีเลขนี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรที่รอบตัวคุณนะคะจะบอกได้เลยว่า5665เป็นเลขที่ไม่ต้องทำอะไรเงินก็วิ่งเข้ามา ต้องบอกจริงๆนะคะว่าอันนี้เป็นเลขพลังดึงดูดเงินเลยนะคะถือว่าคนที่มีเลขพวกนี้โชคดีค่ะนะคะเหมือนที่อาจารย์มีนะคะ ที่ทุกคน สามารถคุยกับอาจารย์ได้ติดต่อคุยกับอาจารย์ได้สามารถปรึกษาได้นะคะทางเบอร์โทรที่เคยให้ไว้ในคลิปแล้วนะคะ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้บอกไว้ให้อีกทีค่ะถ้าอยากติดต่ออาจารย์นะคะ062 565 1565นะคะติดต่อตอนค่ำๆนิดนึงนะคะเพราะอาจารย์ทำงานประจำกลางคืนเท่านั้นที่จะรับกลางวันไม่รับค่ะทำงานนะคะต้องขอประทานโทษจริงๆนะคะแล้วก็ธุรกิจตอนนี้ก็ยุ่งมากเลยหลายๆอย่างทำก็ ปิดตัวยากนิดนึงต้องขออนุญาตพยายามโทรนิดนึงนะคะถ้าโทรติดแล้วได้คุยกับอาจารย์ถือว่าโชคดีค่ะโทรติดแล้วคุยกับอาจารย์ไม่ได้ถือว่าเราไม่มีบุญต่อกันไม่มีบุญสัมพันธ์กันก็คงคุยกันไม่ได้นะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะต้องขออนุญาตจริงๆต้องไปทำภารกิจอื่นแล้วค่ะตอนนี้มีอะไรที่ธุรกิจมาทำให้อีกเยอะแยะเลยอาจารย์เริ่มไปทำอะไรอีกหลายๆอย่างตอนนี้ก็เลยทำให้ต้องขออนุญาตหยุดคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะโอกาสหน้าเราจะเจอกันเป็นช่วงๆแล้วกันถ้าวันไหนสะดวกก็จะมาแชร์คลิปให้อีกนะคะก็ขอให้สมาชิกทุกคนนะคะที่เป็น FC ตัวเลขนะคะที่รักกันชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแชร์คลิปออกไปเยอะๆเพื่อให้เพื่อนฝูงหรือคนรอบตัวเราได้รู้ ด้วยกันเช่นกัน เพราะอาจารย์ให้คลิปนี้เป็นฟรีๆเลย ให้ทุกคนเอาไปใช้ได้ฟรีๆเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ใน YouTube ในเพจของอาจารย์นะคะ Pimlapat Holo นะคะ หรือโค้ชพิมพ์รหัสนะคะ แล้วก็เข้าไปเป็น Follow กันอยู่ใน Clubhouse ด้วยนะคะ ใน Line ใน Facebook ของอาจารย์ใครเข้ามาได้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เราจะได้เป็นเพื่อนกันอยู่นานๆ เวลามีคลิปอะไรดีๆ ก็จะได้ตามกันได้ตลอดนะคะ มีใครเข้ามาบ้างแล้วน้องบอลขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงค่ะอาจารย์ค่ะ คิดถึงค่ะ สุดยอดนะคะอ๋อคุณแววดาวสุดยอดนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้เดินดีๆไปแล้วนี้ ใช่ไหมล่ะ โอเค สวัสดีค่ะน้องอุ้มบุญอ๋อสวัสดีค่ะ member เข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาแล้วไม่เป็นไรค่ะ เข้ามาไม่ทันในช่วงคลิปแรกก็เข้ามาฟังย้อนหลังได้นะคะ แต่ก็ต้องขอประทานโทษจริงๆ เรื่องจากว่าอาจารย์งานเยอะมากช่วงนี้ ต้องขออนุญาตปิดคลิปตอนนี้ก่อนแล้วไปทำภารกิจอื่นเพราะตอนนี้มีภารกิจเพิ่มเยอะเลยนะคะ ต้องขอโทษทีเวลาพักผ่อนน้อยมากต้องเราก็มาเจอกันเป็นช่วงๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวพยายามจะแชร์ให้เป็นช่วงๆนะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีพลังงานชีวิตที่ดีนะคะ เป็นพลังงานตัวเลขที่ดี ปรับสิ่งที่ทุกข์หรือลำบากก็กลายเป็นเลขดีๆ ให้สบายได้เปรียบ มีเงินมีทองสมหวังในด้านความรัก และประสบความสำเร็จที่ดีในชีวิตตลอดไปนะคะ หวังว่าทุกคนที่ได้คลิปนี้ไปก็ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองไหลมาเทมามีความสุข สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล bye bye แล้วเจอกันนะคะ4 ทุ่มไปเจอกันที่ Clubhouse นะคะ FC ที่เป็น member Clubhouse ของแอลเข้าไปห้องดูดวงนะคะเอาเปิดห้องไว้จ้า bye bye ค่ะ bye bye นะคะ แล้วเจอกัน